สงสารครอบครัวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ ก็คือเนาะพี่น้อง อยู่ในกระต๊อบ ฝนกะรั่วพี่น้องเอ้ย เปียกเบิด บ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกเต้าลาวก็เป็นไข้ พ่อแม่ก็เป็นไข้นำกันเบิดสู่คนเลยพี่น้องเนาะ บ่อนอยู่บ่อนนอนลาวก็เปียกเปื้อนเบิดเลย เพราะว่าฝนเข้ามา แนวแอ้มแนวมุงลาวก็เป็น
ก็บ่มี เขาให้แต่ลูกก็ให้แต่ลูกกิน พ่อกับแม่ก็บ่ได้กิน อด
โอ้ยเนาะพี่น้อง ถ้ากระบอกกระบอกเพิ่นแต่อัน กลับมาแต่ไทยพี่น้อง 20 ปี ผลสุดท้าย บ่มีบ่เหลือหยังเลยนี่เนาะ
โดย
มีแต่กระต๊อบหลังเดียวนี่แหละ ผ้าบัดนี่เด้ ไผเอามาให้นี่
อันนี้ก็ยืมเขา
อันนี้ก็ขอของเขามา ของเจ้าของบ่มี อิหยังหม้ออะไรก็บ่มี
อิหยังก็บ่มีเนาะ
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้อง
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC ของบ่าวเตียงทองนำเด้อครับผมนะครับ บ่ว่าสิทางนอกและในต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ มื้อนี้กะบ่ได้มารีแอคชั่นคลิปบ่าวเตียงครับพี่น้องครับ นะครับ จริงๆ แล้วมื้อนี้กะว่าสิเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นของคลิปบ่าวเตียงนั่นแหละนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าพี่น้องเอ๋ยนะครับ แต่ว่าผมเลื่อนยูทูบไปนะครับ พี่น้องครับ ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ คลิปคลิปหนึ่งช่องหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ช่องหนึ่งอะ ชื่อช่องว่าบ่าวน้อยเชียงรายครับพี่น้องครับ นะครับ อ้ายเพิ่นไปถ่าย
ชื่อแก้วเนาะ
ไปถ่ายคลิปสองคน ไปถ่ายคลิปผัวเมียนะครับพี่น้องครับ เพิ่นอยู่บ้านนาทองครับพี่น้องครับ เพิ่นอยู่บ้านนาทองนะครับ ผัวเพิ่นชื่อแก้ว เมียเพิ่นชื่อวันนะครับ คือครอบครัวนี่น่าสงสารแฮงนะครับ พี่น้องครับ
ฝนตก
นะครับ
เมื่อกี้นี้
เอ้า
อันนี้
ผมก็เลยว่า ที่ผมบ่ได้มารีแอคชั่นคลิปบ่าวเตียงมื้อนี้นะครับ พี่น้อง ต้องบอกว่าผมก็อยากมา
บ้านเขา
ขอให้บ่าวเตียงเบิ่งคลิปนี้นะครับ
โดย
คลิปนี้ก็ฝากถึงบ่าวเตียงโดยตรงนะครับ
เฮือนเขา
อยากให้อ้ายเพิ่นนะครับ อยากให้อ้าย อยากให้บ่าวเตียง อยากให้ FC บ่าวเตียงได้เบิ่งคลิปนี้นำนะครับ แล้วก็อยากให้บ่าวเตียง
หมดสี่
ไปซอย
สี่คนบ่
ครอบครัวนี้นำ อยากให้บ่าวเตียงไปถ่ายครอบครัวนี้นำนะครับ
บ่ไข่ก็บ่ว่าดอก
คือผมก็เว้าหยังบ่ออก เว้าหยังหลายบ่ได้ครับพี่น้องครับ คือซึ่งผมได้เบิ่งคลิปแล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันเศร้าใจครับ คือแบบหดหู่ใจแฮงๆ นั่นนะพี่น้องครับ
โดย
นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตบ่าวน้อยเชียงรายนะครับ ขอนำคลิปเพิ่นเอามารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ไปฝากไว้นำเขาเจ้า
นะครับ
โดย
ซึ่งผมเบิ่งคลิปแล้วคือแบบว่า อ้ายเพิ่นลำบากแฮงครับ ลำบากแฮงเนาะครับ บ้านกะ เฮือนกะบ่มีหม่องอยู่นะพี่น้องครับ เฮือนกะบ่มีหม่องอยู่ มุงด้วยผ้าใบ
บ้านนาทองเนาะ
อยู่ผัวเมียแล้วก็มีลูกสองคน
บ่แม่นเฮือน
คือสะเทือนใจไปมากกว่านั้นพี่น้องครับ คือลูกก็บ่สบาย ลูกก็ไข้ ลูกก็ไข้ คนน้อยก็ไข้ และผัวก็ไข้ เมียก็ไข้นำกัน อีกอย่างข้าวก็บ่มีกิน เฮือนก็บ่มีนอน พี่น้องเอ้ยนะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้วอนให้บ่าวเตียงนะครับ บ่าวเตียงทองนะครับ ผู้ที่มีใจบุญนะครับ และก็ FC สู่คู่สู่คนบ่าวเตียงนะครับ ให้เบิ่งคลิปนี้นำ แล้วก็วอนบ่าวเตียงให้ไปซ่อยเหลือครอบครัวนี้นำนะครับ แล้วก็ไปถ่าย อย่างน้อยก็ไปถ่าย ให้บ่าวเตียงไปถ่ายนำนะครับ หรือว่าให้บ่าวเตียงติดต่อไปหาช่องบ่าวน้อยเชียงรายแน่นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันนะครับ เพราะว่าผมเว้าหยังหลายบ่ได้นะครับ บรรยาย
ถืกเขาต้มเนาะ
โดย
มันบ่ได้ครับพี่น้องครับ มันจุก มันจุกอีหลีครับ กับ
เฮ็ดงานให้ฟรี
คลิปนี้นะครับ อยากให้บ่าวเตียงไปซอยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากบ่าวเตียงนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจอ้ายเพิ่นแน่นะครับ ให้กำลังใจครอบครัวนี้แน่นะครับ คือทุกๆ คนให้กำลังใจบ่าวเตียงนะครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันนะครับ
อ้าย พี่น้องเอ้ยเนาะ บาดนี้ โอ้ โอ้ โต พี่น้องเอ้ย น้ำฝนตกเนาะ อยู่ฮ่มไม้ฮ่มตอก พี่น้องเอ้ย มี โอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้ ป้า โพดโพแท้นี่ สบายดีเด้อ ว้า เฮือนเจ้าบ่อันนี้อ้าย
โดย
อ๋อ เอ้า ก่อนอื่นก็ขอถามชื่อเรียงนาม ชื่อจังได๋อ้าย
แก้ว
โอ้ ชื่อแก้วบ่
โดย
เด้อ ขออนุญาตนี่ไมค์เด้อ
โดย
โดย โดย โดย ชื่อแก้วเนาะ
โดย
เอื้อยได้ซะ
วัน
ชื่อวัน
โดย
โอ้ อายุจักปีละอ้าย
ข้อย 31
31 ได้ โดย ได้ลูกสองคนบ่
โดย
ผู้ชายเบิดบ่นี่
โดย
โดย โดย โดย ว้า เฮือนซาน เมื่อกี้นี่ฝนตกบ่ คือเปียกแท้นี่
โดย ฝนตก ฝนตกเมื่อกี้นี้
เอ้า
อันนี้มันรั่ว
บัดเฮือนนะ ข้าวน้ำซ้ำปลาจะเฮ็ดได้กินแนวใดอันนี้ คือเห็นแต่เฮือนอยู่ในนี้อันนี้บ่
พวกเขาก็ไปพักบ้านเขา
โอ้
มันเปียก ฝนตก
อันนี้เฮ็ดกินในนี่บ่
โดย
อันนี้เสา เสาเพียงอันนี้
เสาเฮือนเขา
โอ้ เสาเฮือนกับเจ้า สมัยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ผู้
มีแต่คนเป็นไข้บ่สบาย
มีแต่คนเป็นไข้ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิดสี่คนเลย
หมดสี่
เอ้า มีลูกสี่คนบ่
ว่าลูกสอง
อ๋อ ไข้เบิดสี่คนเลยนี่
โดย
อุ้ย พี่น้องเอ้ย ช่าง ບໍ່ໄຂ້ກໍບໍ່ວ່າດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ.
ຝົນຕົກ
ຝົນຕົກ ຝົນຟ້າ.
ມື້ນັ້ນທັງລົມທັງຝົນ ແຮ່ງບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ກວ່ານີ້ອີກໜັກ.
ພໍດີເພື່ອນ
ອັນນີ້ພວກນີ້ໄປໝົດ.
ໄປເບິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ນອນກໍນອນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ປາ ໃຊ້ຜ້າຫົ່ມຜ້າແພໄປຕາກ.
ໄປຝາກໄວ້ນຳເຂົາເຈົ້າ ຢ້ານມັນປຽກ ຢ້ານລູກບໍ່ມີຫົ່ມມື້ແລງ.
ໄປຝາກໄວ້ນຳເຂົາເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ້ານໂພດໂພອີ່ຫຼີນີ້ ບັດນອນກາງຄືນເດ້ສະບາດນີ້.
ຄົນກໍນອນມື້ນີ້ແຫຼະ. ຮະ? ເ
ອັນນີ້ຍັບ
ໜັກພີ່ນ້ອງ ໜັກພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ້ານພຽງກໍຂໍອະນຸຍາດຖາມນີ້ ບ້ານຫຍັງຊື່ນີ້?
ນາທອງ ບ້ານນາທອງ.
ບ້ານນາທອງເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນພີ່ນ້ອງ ກະຕູບກະຕ໊ອບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຈັ່ງໃດມາຈັ່ງໃດ ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ໃນນີ້ບໍ່? ພີ່ນ້ອງພີ່ນຸ່ງເດ້ຊະ?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ພໍ່ແມ່ກໍຕາຍໝົດ.
ພໍ່ແມ່ຕາຍໝົດ. ຕາຍແຕ່ຍັງແຕ່ນ້ອຍ.
ແລ້ວເຈົ້າຢູ່ໃສບັດນີ້ ຕອນເຈົ້າຍັງນ້ອຍນະ?
ກໍເຂົາຊວນພາໄປເຮັດງານຢູ່ກຸງເທບ ເຂົາວ່າມີງານເຮັດ ກໍຢາກໄປ ຢາກໄປຫາເງິນມາແຕ່ງງານ.
ອໍ
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຕ່ງງານກັນ.
ໄດ້ລູກກໍຍັງ
ໄປແລ້ວເຂົາພາລົງພາກໃຕ້ ແລ້ວເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້ເງິນໃຫ້ຄຳ ເງິນເດືອນເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້.
ເອົ້າ ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນຫັ້ນນະ?
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເງິນບໍ່ໃຫ້ຄຳ ໃຫ້ຢູ່.
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເງິນບໍ່ໃຫ້ຄຳ. ຈັກປີແລ້ວລົງໄປພຸ້ນ?
20 ປີ.
20 ປີ.
ປ້າ 20 ປີ.
ໂດຍ.
ເວົ້າງ່າຍໆກະຖືກເຂົາຕົ້ມເນາະ.
ໂດຍ.
ຕົ້ມ.
ຖືກເຂົາຕົ້ມ
ເຂົາຫຼອກ
ເຂົາຫຼອກວ່າຊັ້ນຊະ. ເຮັດງານໃຫ້ຟຣີ
ເຮັດ
ບໍ່ໄດ້ເງິນຊ້ຳ.
ບໍ່.
ຂໍອະນຸຍາດຖາມ ເຈົ້າໄປເຮັດງານພຽງໃຫ້ເພິ່ນເກາະ?
ໂຮງງານເສື້ອຜ້າ.
ເສື້ອຜ້າ.
ໂດຍ.
ອອກມາບໍ່ໄດ້ເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ອອກມາບໍ່ໄດ້ເລີຍ ເຂົາລັອກປະຕູໄວ້.
ປ້າ
ມັນປະຕູເລັກໆ ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນງະອອກ ມັນອອກໄດ້. ແລະນີ້ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈງະອອກໄປຫາຕຳຫຼວດ.
ໂອ້
ໃຫ້ຕຳຫຼວດສົ່ງກັບບ້ານ ເຂົາກໍເລີຍສົ່ງມາກັບບ້ານ ບໍ່ມີເງິນ.
ໄປທາງຊ່ອງແມັກນັ້ນແຫຼະ ກໍສົ່ງມາ.
ເຂົາກໍເລີຍສົ່ງມາ.
ຊຸມເຈົ້າຕັດສິນໃຈລັກໜີເນາະ.
ໂດຍ. ຢູ່ໃນຄຸກກໍເດືອນໜຶ່ງ.
ເອົ້າ ເປັນຫຍັງຄືຢູ່ຖືກ
ບໍ່ມີເງິນ
ບໍ່ມີເງິນໃຫ້ຕຳຫຼວດເດ້.
ໂອ້
ຄ່າເຂົາຈັບ.
ເຂົາລໍຄົນ ເຂົາຊິສົ່ງ.
ພໍດີຢູ່ເດືອນໜຶ່ງໃນຄຸກ ທາງລູກ.
ໂອ້ ແນວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງລາວ ບັ້ນປາຍສາເຫດລາວ. ບັດນີ້ກັບມາບ້ານ ບ້ານເກີດເຈົ້າບໍ່ອັນນີ້?
ໂດຍ.
ບ້ານເກີດແລ້ວບໍ່ມີຍາດຕິພີ່ນ້ອງບໍ່ຢູ່ພີ້?
ບໍ່ມີ ມີແຕ່ຍາດພີ່ນ້ອງໃນບ້ານ.
ເອົາ ດິນນີ້ເຈົ້າດິນຢູ່ດິນໃຜຊະນີ້?
ດິນນີ້ແຫຼະ ບ້ານຂ້າງໆນີ້ແຫຼະ.
ດິນຊາວບ້ານ.
ໂດຍ ຂອງຊາວບ້ານ ຂໍຢູ່
ຂໍຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ບັດອັນດິນພໍ່ແມ່ເຈົ້າແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນເດ້ຊະ?
ບໍ່ມີ.
ພໍ່ແມ່ກໍທຸກຍາກລຳບາກ.
ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ມີຄືກັນ.
ຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງມີຊີວິດຢູ່ບໍ່?
ຕາຍເບິດ.
ຕາຍໝົດ ແມ່ກໍບໍ່ມີ ພໍ່ກໍບໍ່ມີ.
ບັດດິນລາວເດ້ຊະ?
ກໍບໍ່ມີ ໝົດແລ້ວ ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
ໂດຍ.
ຢູ່ລະລະຄູ່ມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມາບ້ານນີ້ໄດ້ຈັກປີແຫຼະ?
ກໍປະມານ 2 ເດືອນ.
2 ເດືອນນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ.
2 ເດືອນ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄທ 20 ປີ.
ໂດຍ.
ຫາກໍຂຶ້ນມາ ຫາກໍພົ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ລູກນີ້ໄດ້ຢູ່ພຸ້ນເນາະ ລູກນີ້ໄດ້ຢູ່ໄທພຸ້ນ ເອົາຂຶ້ນມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ລະຄົນຈັກປີແຫຼະ ແຕ່ລະຄົນນີ້?
ອັນນີ້ 4 ປີເທົ່າໃດ?
ອັນນີ້ 4 ປີ ອັນນີ້ປີ 3 ເດືອນ.
ໂອ້ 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 ມາແລ້ວອາໄສຢູ່ນຳເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍທາງທີມງານເຮົາມາພໍ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງທີມງານບ່າວພອນ ແລະ ບ່າວຫຼ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມາພໍ້ ມາພໍ້. ແຕ່ວ່າອັນຊາວບ້ານເພິ່ນກະເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳໃຫ້ກິນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໄປຂໍເພິ່ນເນາະ. ໂອ້
ນ້ຳ ອີຫຍັງກະ
ກໍໄດ້ກິນ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ກໍອົດ. ບາງທີເຂົາໃຫ້ແຕ່ລູກ ເຂົາກໍບໍ່ມີ ເຂົາໃຫ້ແຕ່ລູກກໍໃຫ້ແຕ່ລູກກິນ ພໍ່ກັບແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ອົດ.
ໂອ້ຍ ເນາະພີ່ນ້ອງ ກະບອກເພິ່ນແທ້ ກັບມາແຕ່ໄທພີ່ນ້ອງ 20 ປີ ຜົນສຸດທ້າຍບໍ່ມີບໍ່ເຫຼືອຫຍັງເລີຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ກະຕ໊ອບຫຼັງດຽວນີ້ແຫຼະ. ຜ້າບັດນີ້ເດ້ ໃຜເອົາມາໃຫ້ນີ້?
ອັນນີ້ກໍຢືມເຂົາ.
ອັນນີ້ກໍຂໍຂອງເຂົາມາ ຂອງເຈົ້າຂອງບໍ່ມີ ອີຫຍັງໝໍ້ອະໄລກໍບໍ່ມີ.
ອີຫຍັງກໍບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ອ້າຍ ເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດຢູ່ຈັ່ງໃດບາດນີ້ ຂຶ້ນມາກໍສ່ຳບໍ່ຍາວຄືເກົ່າ ສ່ຳບໍ່ວ່າກໍໄຄ.
ໂດຍ.
ໄຄແນ່ແຕ່ຂຶ້ນມາໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນມາໄດ້ກໍສ່ຳ
ຍັງດີລະ
ຍັງດີ
ບໍ່ມີເງິນກໍ ລະ ເຮົາຍັງໄດ້ເຫັນບ້ານເກີດນະ.
ເຫັນບ້ານເກີດ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກໍຍັງຂາດແຄນຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໄຮ່ນາຕາກ້າກໍບໍ່ມີ
ກໍບໍ່ມີ ມູນມັງພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ມີ.
ສົມມຸດວ່າຊາວບ້ານມື້ໃດເພິ່ນເບື່ອເພິ່ນໜ່າຍເນາະ ເພິ່ນແບບເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ກິນກໍແລ້ວ.
ໂດຍ ກໍບໍ່ມີໝ່ອງກິນ.
ຂໍເພິ່ນ ສົມມຸດເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ ອາໂກ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກຊິຫາກິນຫຍັງຢູ່ໃສບາດນີ້ ໄປຮັບຈ້າງເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ຮັບຈ້າງກໍບາງມື້ກໍບໍ່ໄດ້ ເຂົາກໍບໍ່ຈ້າງເນາະ.
ໂດຍ.
ບາງເທື່ອເຂົາເຮັດເອງແຖວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນເຮັດເອງກໍມີ ເພິ່ນຈ້າງກໍຍາກ ເພາະວ່າເປັນເຂດແຖວ ເພິ່ນເອີ້ນເຂດຊົນນະບົດນະ ບໍ່ແມ່ນໃນເມືອງເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນເລີຍອອກໄປຍາກ.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນມາ 2 ເດືອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເລື່ອງລາວລາວກໍໄດ້ໜັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜັກພໍສົມຄວນ ໜັກເລີຍບາດນີ້ນະ ແປ້ນມີເທົ່ານີ້ ຢູ່ເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄົນພະມາກໍ ໂອ້ຍ ໜາວ ບໍ່ນັ້ນກໍເປັນໄຂ້ ລາວກໍຜູ້ ເປັນໄຂ້ເບິດສີ່ຄົນເລີຍເນາະນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ມີຢາເລີຍເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ຢາກໍບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າທາງບ່າວນ້ອຍອອກໄປເນາະ ກະຊິຊື້ຢາມາໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າເຂົ້າມາມີໂອກາດພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກະພໍແກ້ໄຂເບິ່ງເດີ ຄືເບິ່ງ ມີຢາຢູ່ບໍ່ວະ? ດຽວບ່າວນ້ອຍເບິ່ງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນເທົາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຢາແກ້ປວດຕິດຖົງມາຢູ່. <laughs> ບໍ່ມີເລີຍບໍ່ໃນຖົງເຈົ້າ? ບໍ່ມີເລີຍເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ເອົ້າ ພໍໄດ້ກິນມື້ແລງເດີ.
ໂດຍ.
ກິນພໍໄດ້ຫາຍແກ້ປວດພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກະບາບລູກລາວ ລະຄືຊິເຈັບ
ຊິນອນແລ້ວບໍ່ລູກ?
ຄືຊິເຈັບຊິປວດແຮງ ທັງພໍ່ທັງແມ່ທັງລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອຍໆນະກໍໄຄແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິທຸກເຊົາຍາກ ຮ່າງກາຍດີກໍຍັງວ່າໄຄແດ່ ໄດ້ພໍໄດ້ສູ້ໄດ້ທົນ ພໍໄດ້ຫາຢູ່ຫາກິນຫັ້ນນະ.
ເຮີ້ຍ ນອນແລ້ວບໍ່?
ອັນນີ້ ຖ້າວ່າ
ນອນແລ້ວ.
ສົມມຸດວ່າບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ບັດຮ່າງກາຍບັດແຖມມາເປັນແບບຊີ້ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ມາໂລດ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ້ຳນຳ ຊ້ຳເຕີມໄປອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຂ້ກໍພໍໄຂ້ ແຖມມາຢູ່ແບບຊີ້ອີກ ແລ້ວກໍມາຢູ່ໄດ້ 2 ເດືອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັດນ້ຳມາແຮງນີ້ກໍຖ້ວມແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານງູຢ້ານງ້ຽວແທ້ອັນນີ້ ຢ້ານຂີ້ເຂັບແມງງອດແລ້ວຂຶ້ນມາໄຕ່ນອນນີ້. ສົມມຸດໄປຂໍນອນນຳເພິ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ນອນດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ຈັ່ງໃດ ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄັນມີເຮືອນຢູ່ຍັງວ່າໄຄແນ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ຍາກ ສົມມຸດວ່າຝົນຕົກນີ້ ຍາມຝົນເດ້ນີ້.
ໂດຍ.
ລະດູຝົນເຂົ້າມາແລ້ວບາດນີ້ ຕົກ
ມີແຕ່ຝົນແລ້ວ.
ນອນບໍ່ໄດ້
ຊິນອນກໍລຳບາກ ຊິຢືນກໍລຳບາກ.
ນອນບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຂ້ອຍບອກເລີຍ. ໂດຍ. ລູກກໍເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ສົງໄສເຫງົານອນແຕ່ມື້ຄືນນີ້ບໍ່ຈັກ.
ໂດຍ.
ມື້ຄືນກໍຝົນຕົກບໍ່?
ບໍ່ ມື້ຄືນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຕົກ.
ໂອ້ ເທົ່າແຕ່ເພິ່ນເປັນໄຂ້ແຮງເນາະ.
ຕົກເມື່ອວານ ມື້ຊືນນີ້. ຝົນຕົກແຮງຈົນນ້ຳຖ້ວມປຽກ ອັນນີ້ກໍ
ແຖບນີ້ໝົດ
ຝົນຕົກໃສ່.
ອັນນີ້ກໍຫັກລົງມາແລ້ວນີ້ພວກ.
ໂອ້ ໂດຍ ເຫຼືອແຕ່ໄມ້ນີ້ນະຫັກລົງມານີ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ ໄມ້ນີ້ບໍ່ຫັກລົງມາ?
ໂດຍ.
ເອີ ມັນໜັກນ້ຳເນາະ.
ນ້ຳມັນຂັງຢູ່ນີ້ ມັນ
ໂອ້ ມັນຊອດເບິດເລີຍນະ ເຫັນບໍ່?
ໂດຍ.
ນີ້ໆ ຮູມັນຊອດເບິດເລີຍນີ້ ມັນບໍ່ອັນນັ້ນຊ້ຳ ຖ້າວ່າເປັນສັງກະສີຍັງມັນໄຫຼໄປເລີຍຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ມັນເປັນປ່ອງແລ້ວມັນຮົ່ວລົງເລີຍເດ້ ແລ້ວມັນເປັນໂຕ່ງເດ້. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຄຶດ ຕອນນີ້ເອື້ອຍຄຶດຍັງບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍເນາະ ຕັນເລີຍ ຕັນທຸກທາງເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ ໂອ້ ລູກລາວກໍຫຼັບຄາເລີຍ ຊິວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເນາະ.
ລູກກໍເຈັບກໍປ່ວຍ ເຮືອນຢູ່ກໍບໍ່ມີ.
ເບິ່ງຕີນ ແຕ່ກ່ອນບາດໝົດພຸ້ນ
ບາດເບິດເລີຍນີ້. ອໍ ໂອ້ລີ
ຈົນມັນຊິຂາດ
ມັນຊິເປື່ອຍເບິດແລ້ວ.
ນີ້ດີແລ້ວ.
ບ້ານໃກ້ຕະຫຼາດເນາະ ລົດລາງກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ເພິ່ນໄປກໍໄດ້ຝາກເລີຍ ສົມມຸດວ່າມີເງິນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເບິດໃນຕົນໃນຕົວນີ້ບໍ່ມີເງິນຈັກກີບ?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນມານີ້ ຂຶ້ນມາໂຕເປົ່າເລີຍ ຢູ່ໄທນະ.
ໂດຍ.
ຕຳຫຼວດເພິ່ນກໍ ຕຳຫຼວດໄທເນາະ ເພິ່ນມາເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າໜ້າທີ່ໄທພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາສົ່ງ ສົ່ງຮອດບ້ານບໍ່ ສົ່ງຮອດໃສ?
ໂດຍ.
ບໍ່ມີເງິນເນາະ.
ເຂົາຢາກໄດ້ 10,000 ຄ່າລົດເຂົາ ແຕ່ບໍ່ມີເງິນໃຫ້ເຂົາ.
ກໍເລີຍຂໍ
ຂໍນົບເຂົາ ໄຫວ້ເຂົາແຫຼະ ເຂົາບໍ່ຢາກນັ້ນແຫຼະ ໄດ້ເຮັດໄດ້ມັນບໍ່ມີ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂດຍ. 100,000 ກໍຍັງບໍ່ມີ 50,000 ກໍບໍ່ມີ. ໂດຍ.
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ຂຶ້ນມາເສື້ອຄາຄີງ ກາງເກງຄາຄີງບໍ່ມີ.
ໂອ້
ມາແຕ່ຕົວເປົ່າ.
ໂອ້ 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 ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເນາະ ບໍ່ນ້ອຍກໍຫາກກໍຊິເຄີຍພົບເຄີຍພໍ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂດນີ້ກໍໄດ້ ແບບວ່າໜັກແຮງ ຝົນຕົກນອນນີ້ເລີຍ ຈົນປຽກຈົນອັນນັ້ນ ລາວກໍໄດ້ ລູກກໍບໍ່ສະບາຍ ໂອ້ ລູກນ້ອຍກໍບໍ່ສະບາຍເບິດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນໄຂ້ຢູ່ນຳກັນ ກໍຕ້ອງຕິດນຳກັນ.
ໂດຍ.
ນອນຢູ່ນຳກັນພີ່ນ້ອງ ນອນກໍຈັກຊິນອນແນວໃດ ບັດນີ້ກໍປຽກເປື້ອນເບິດເລີຍເນາະ. ໂອ້ໂຫ ດີນີ້ເນາະ ມື້ແລງນີ້ນອນບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວນີ້ ສົມມຸດວ່າຝົນຕົກນີ້ເນາະ.
ໂດຍ. ໄປຫາຂໍບ້ານເຂົານອນແຫຼະ. ນອນບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນແຫຼະ ຝົນຕົກໄປທີ່ ໂດຍ ນອນບໍ່ໄດ້ກໍຂໍນອນແຖວຕາລ່າງເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຊິເຮັດຫຍັງຕອນແລງນີ້ ມີແນວເຮັດຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມີແນວເຮັດບໍ່ຕອນແລງນີ້?
ມີຫຍັງວະ?
ມີຫຍັງ?
ມີຂຽດ.
ເຈົ້າກ້ານບໍ່? ໄປກ້ານຂຽດ?
ໄປນຳເຂົາ.
ໄປນຳເຂົາ ຢືມໂຄມເຂົາ.
ເມື່ອຄືນນີ້
ເຂົາມາແລ້ວ
ໄປຫາຈັບຂຽດນາ. ໃນຫົວອ້າຍນັ້ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ບໍ່?
ກົບ ໂດຍ.
ໂອ້ ບຸນແຕ່ແຖວນີ້ມີກົບມີຂຽດເນາະ.
ໂດຍ.
ປ້າ ຄັນບໍ່ມີກົບມີຂຽດນີ້ຈັກຊິກິນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໄຟໂຄມກໍໄປຢືມເພິ່ນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລື່ອງລາວລາວກໍໄດ້ ກໍໜັກ ໜັກພໍສົມຄວນເນາະ. ກໍໄດ້ກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສູ້ໆເດີ ທັງເອື້ອຍທັງອ້າຍເດີ.
ໂດຍ.
ອ້າຍຫຍັງກໍລືມເລີຍ.
ແກ້ວ.
ອ້າຍແກ້ວ ເອື້ອຍວັນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ທາງບ່າວນ້ອຍກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈເລັກໆນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ເພິ່ນພໍໄດ້ຊື້ຮອດຊື້ຢາ ຫຼືວ່າຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນ. ແຖວນີ້ເພິ່ນຂາຍຫຍັງແດ່ ມີຫຍັງແດ່ຢູ່ບໍ່? ຫຼືວ່າຊື້ເອົາໄວ້ຊື້ແນວທີ່ຈຳເປັນຫັ້ນແຫຼະເດີ.
ໂດຍ.
ຕອນນີ້ກໍເລັກໆນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ 50 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ເພິ່ນພໍໄດ້ເຈືອເນື້ອ ເອົາໄວ້ຊື້ແນວຈຳເປັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືຕອນນີ້ໃນໃຈຫາທາງບ່າວນ້ອຍນີ້ ຄືຢາກໃຫ້ເພິ່ນຫາຍໄຂ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ໄປມາສະດວກ. ສິບຊິທຸກຊາວຊິຍາກພີ່ນ້ອງ ຮ່າງກາຍເຮົາແບບສົມບູນດີນີ້ ເຮົາສາມາດເຮັດໄດ້ຫຼາຍຢ່າງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຫາຢູ່ຫາກິນ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ສ້າງນັ້ນສ້າງນີ້ ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ສະບາຍນີ້ ມັນເຮັດຫຍັງກໍຍາກອ້າຍເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ຈັ່ງໃດກໍຝາກໃຫ້ເຈົ້າອັນຮັກສາສຸຂະພາບກ່ອນເດີ ຊ່ວງນີ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ທາງຂ້ອຍກໍຊິພຸ້ນແຫຼະ ກັບກ່ອນ ມື້ໜ້າມື້ໃນຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ເດີ. ອ້າຍຫຍັງເກາະ?
ແກ້ວ.
ອ້າຍແກ້ວ ເອີຍ ເອື້ອຍວັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີເດີ ໃຫ້ໂຊກ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ດີເດີ.
ຫາຍໄວໆເດີ.
ໂດຍ.
ທັງສີ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປກ່ອນ.
พี่น้องครับ พี่น้องได้เบิ่งคลิปแล้ว พี่น้อง
ໂດຍ
รู้สึกจั่งใดครับพี่น้องครับ
ຂ້ອຍ 31.
31.
พี่น้อง
คนบ่?
ໂດຍ.
คิดสงสารคือกันกับผมบ่ครับ
โดย.
ໂດຍ ໂດຍ.
ถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปนี้จบนะครับพี่น้องครับ พี่น้องซอยคอมเมนต์
โดย ฝนตก.
แสดงความรู้สึกให้ผมเบิ่งนะครับ แสดงความรู้สึกให้ผมฟังนะครับ นะครับ ว่าอยากฮู้ว่าพี่น้องรู้สึกคือกันกับผมบ่นะครับ แล้วก็อยาก
บ้านเขา
ขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับ ขอกำลังใจจาก FC นะครับ ฝากพี่น้องแชร์คลิปนี้นะครับ ไปให้บ่าวเตียงเบิ่งนะครับ แล้วก็ฝากคลิปนี้ถึงบ่าวเตียงนะครับ ถึง FC บ่าวเตียงนะครับ ให้บ่าวเตียงเห็นแน่นะครับ พี่น้องครับ นะครับ
สี่คนเลยนี่
โดย
ก็อยากให้บ่าวเตียงนะครับ ไปซอยเคสนี้แน่นะครับ นะครับ อยากให้บ่าวเตียงไปถ่ายคลิปเคสนี้ แล้วก็อยากให้บ่าวเตียงไปซอยเคสนี้นำนะครับ หวังว่าบ่าวเตียงทองนะครับ เพิ่นสิมีความเมตตา มีความเมตตา คือกันกับหลายๆ คนนะครับ ซึ่งครอบครัวนี้ก็ทุกข์ยากแฮงครับพี่น้องครับ นะครับ ทุกข์ยากแฮงคือครอบครัวหลายๆ ครอบครัวนั่นแหละพี่น้องครับ ซ้ำบ่หนำนะครับพี่น้องครับ นะครับ เพิ่นก็บ่สบายนะครับ ยาก็บ่มีกินนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็บ่าวน้อยเชียงรายเพิ่นก็ให้เงินไปแล้วแหละพี่น้องครับ นะครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ให้เงินไปแล้วแหละนะครับ ซื้อยากิน ซื้อข้าวกินนะครับ อีกอย่างฝนก็ตก เพิ่นก็บ่มีหม่องอยู่หม่องนอนหม่องเซานะครับ อยากให้บ่าวเตียงนะครับ อยากให้บ่าวเตียงไปซอยไปถ่ายเพิ่นแน่นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นอยู่บ้านนาทอง แล้วก็จักบ้านใด จักเมืองใดดอกพี่น้องครับ ก็อยากให้บ่าวเตียงนะครับ ติดต่อหาบ่าวน้อยเชียงรายแน่นะครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วก็คือแบบว่าสงสารเพิ่นแฮงนะครับ สงสารเพิ่นอีหลีนะครับ อีกอย่างก็คือผมเบิ่งแล้วผมเห็นเด็กน้อยแล้วผมสะเทือนใจนะครับพี่น้องครับ ลูกชายเพิ่นก็บ่สบายนะครับ บ่สบาย คนน้อยก็บ่สบาย เมียเพิ่นก็บ่สบาย เพิ่นก็บ่สบาย แถมบ่มีเงินซื้อยากินนะครับ พี่น้องครับ นะครับ
20 ปี
เพิ่นน่ะเคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยพี่น้องครับ เคยมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ทั้งผัวทั้งเมียน่ะ
โดย
หวังว่าสิไปหาเงินแล้วมาแต่งงานครับพี่น้องครับ แล้วทีนี้ไปนี่ถูกหลอกครับพี่น้องครับ ไปอยู่กรุงเทพฯ มานี่ประมาณ 20 ปี ถูกหลอกเฮ็ดงาน เขาบ่จ่ายเงินเดือนนะครับ สุดท้ายสองคนผัวเมียนี่ก็ลักออกมานะครับ เพราะว่าบ่ได้เงินเดือน พอกลับมาถึงบ้านนะครับ ตามเพิ่นเล่านั่นแหละพี่น้องครับ พอกลับมาถึงบ้าน พอกลับมาถึงบ้านแล้ว พ่อแม่ครอบครัวเสียเบิดพี่น้องครับ เหลือแต่ลาว มาก็บ่มีหม่องอยู่ครับพี่น้องครับ ขออยู่นำชาวบ้านนะครับ คือแบบว่าเคสนี้นะพี่น้องครับ มันทำให้ผมนี่ย้อนไปในสมัยที่ผมอายุยังน้อยๆ ยังประมาณสัก 7-8 ขวบ 5-6 ขวบนะครับ สมัยนั้นพี่น้องครับ นะครับ สมัยที่ผมอยู่กับพ่อกับแม่กับอ้ายกับน้องนะครับ สมัยที่ผมบ่มีหยังกินเลย ข้าวกินก็บ่มีนะครับ ไปขอกิน ไปขอข้าวตามชาวบ้าน ไปขอข้าววัดกินนะครับ สมัยนั้นมันย้อนให้ผมคิดฮอดตอน คิดตอนที่ผมยังน้อยๆ สมัยที่ผมไปขอข้าวกินตามบ้านตามนำชาวบ้านนะ เขาบางเทื่อเขาก็บ่ให้ ถ้ามื้อใดเขาบ่ให้ เฮาก็ต้องอด นี่แหละคือกันกับอ้ายเพิ่นนะครับ ถ้าผมมีเงินผมก็สิซอยอ้ายเพิ่นเด้นะครับ แต่เนี่ยผมก็บ่มีนะครับ ผมก็ถึงวอนนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากถึงบ่าวเตียงทองโดยตรงเลยนะครับ ฝากถึงบ่าวเตียงทองนะครับ ให้เบิ่งคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากถึง FC บ่าวเตียงนะครับ ฝากแชร์ให้บ่าวเตียงเบิ่ง ฝากแชร์ให้ FC บ่าวเตียงเบิ่ง ให้บ่าวเตียงเห็น แล้วก็ไปซอยเหลือเคสนี้แด่นะครับ ตอนนี้อ้ายเพิ่นลำบากแฮงนะครับ ลำบากแฮงนะครับ ถ้าเพิ่นลำบากซื่อๆ มันก็บ่เป็นหยังเนาะครับ แบบว่า อีกอย่างเพิ่นก็บ่สบาย เพิ่นเป็นไข้นำ ลูกก็ไข้นำสองคนนะครับ ซึ่งมันเบิ่งแล้วมันน่าสงสารนะพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้อะนะครับ น้ำตาตกนำพี่น้องเลยนะครับ สงสารนะครับ คือซึ่งผมเบิ่งแล้วผมก็ไห้ไปนำเลยพี่น้องครับ นะครับ ก็ฝากนำนะครับ พี่น้องครับ ฝากพี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบ่าวน้อยเชียงรายนะครับ ที่ผมขออนุญาตบ่าวน้อยนะครับ เอามานำรีแอคชั่น ขอบคุณบ่าวน้อยนะครับ ที่ให้มารีแอคชั่นคลิปนะครับ แนะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเห็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC บ่าวน้อยเชียงรายนำนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบ่าวเตียงทอง ขอบคุณ FC บ่าวเตียงทองนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ ย้ำนะครับ ขอย้ำนะครับว่า ขอให้บ่าวเตียงทองไปซอยครอบครัวนี้แน่นะครับ อย่างน้อยก็ไปถ่ายให้ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นแน่นะครับ เพราะว่าช่องบ่าวน้อยเชียงรายเพิ่นก็ยังเป็นช่องน้อยนะครับพี่น้องครับ เพิ่นยังเป็นช่องน้อยนะครับ อาจสิมันบ่ทั่วถึงบ่ปานใดนะ คนก็อาจสิบ่เห็น เห็นบ่ทั่วถึงจั่งซี้นะครับ ก็เลยว่าอยากขอวอน ขอร้องให้บ่าวเตียงทองเพิ่นที่ช่องใหญ่ไปซอยเหลือนะครับ หรือว่าบ่าวลี่ก็ได้นะครับ ไปซอยเหลือแน่นะครับ พี่น้องครับ นะครับ กะคลิปนี้นะครับ พี่น้องครับ กะจบประมาณเท่านี้นะครับ กะขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนนะครับ สิ่งสำคัญฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจผม แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวนี้นำนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ พี่น้องครับ คลิปนี้จบประมาณเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ